ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูล 5 ประเด็นนูนเญซยังรอพาหงซิลชัยสุดหืด ลิเวอร์พูลเข้าสู่โหมดฟอร์มแผ่วอย่างแท้จริงในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง แต่สุดท้ายมาได้ดาวินนูนเญซสวมบท super sub เหมาตะบัน 2 เม็ดในช่วงทดเวลา พาทีมบุกทุบเบรนท์ฟอร์ดถึงรัง 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนาม Gtech Community Stadium เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มกราคม ช่วยให้ทีมจ่าฝูงกลับมาหายใจอย่างโล่งอกหลังจากพวกเขาสะดุดเสมอมา 2 นัดติด 1. พึ่งพิฆาตปรับโผ 1 จุดเบรนท์ฟอร์ดซึ่งนัดก่อนสร้างความช็อกเปิดบ้านไล่ตีเสมอแมนซิตี้ 2-2 ในช่วงทดเวลาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เปลี่ยนทีมตัวจริงแค่รายเดียวเท่านั้นในการรับมือกับทีมจ่าฝูง โธมัส แฟร้งค์นายใหญ่พึ่งพิฆาตเลือก rotation นักเตะในแดนกลางด้วยการส่งเยอยาโมลิกลงเล่นเป็นตัวจริงแทนมาติอัสเยนเซนที่นั่งอยู่ข้างสนาม นอกจากนี้เจ้าบ้านมีฟาบิโอคาวันโยอดีตปีกหงแดงรวมอยู่ในโผตัวสำรองด้วยเช่นกัน ขณะที่เซฟฟานเดนเบิร์กอดีตกองหลังลิเวอร์พูลได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 2. หงไร้โชต้าเดี้ยงอีกรอบลิเวอร์พูลบุกมาบูกับเบรนท์ฟอร์ดโดยปราศจากดิโก้โชต้าฮีโร่ตัวสำรองที่ลุกจากม้านั่งลงไปยิงให้ทีมบุกไปไล่ตีเสมอฟอเรสต์ 1-1 ในเกมกลางสัปดาห์ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกรอบถึงขนาดไม่มีชื่อเดินทางมากับทีม แต่รวมแล้วอาร์เนอร์ สล็อตสลับโผตัวจริงแค่รายเดียวจากนัดเจ้ากับเจ้าป่าในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยคอสตาซิมิคาสเบียดแอนดูโรเบร์ตสันหล่นไปนั่งข้างสนาม แม้จะยังถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เรดเดวิลหมดพิษสงไปเยอะนับตั้งแต่เข้าสู่ครึ่งซีซั่นหลัง เนื่องจากพวกเขาเก็บได้แค่ 2 แต้มจาก 2 เกมหลังของการลงเตะศึกพรีเมียร์ลีก 3. เฮนัดที่ 6,000 ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมนี้เป็นการฟาดแข้งอย่างเป็นทางการนัดที่ 6,000 พอดี ในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1892 หรือ 132 ปีก่อน แม้ 2 แมตช์ก่อนหน้านี้พวกเขาจะทำได้แค่เสมอในเกมลีกนัดบู๊กับแมนยูไนเต็ดและฟอเรสต์แถมล่าสุดหวิดเจ๊ากับเบรนท์ฟอร์ดแบบ no score ด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายเรดแมชชีนคว้า 3 แต้มได้สำเร็จแทนที่จะเสมอ 3 นัดติดเมื่อได้นูนเญซกองหน้าจอมทื่อแผงฤทธิ์ได้ในแมตช์สำคัญ หาไม่แล้วทีมจ่าฝูงจะกดดันอย่างหนักหากไม่อาจพิชิตเดอะบีได้จาก 3 แต้มที่ได้มาในเกมนี้แน่นอนว่าทำให้ทีมของสล็อตยังกุมความได้เปรียบในการลุ้นแชมป์หลังจากพวกเขาถูกอาร์เซนอลทำแต้มไล่จี้มาเหลือ 4 แต้มก่อนเกมบุกกับพึ่งพิฆาตแม้หงแดงจะลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดก็ตาม 4 เกมรุกลดความอันตรายผ่านมาครึ่งทางของซีซั่นมันชี้ให้เห็นว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลที่น่าครั่นคร้ามเริ่มลดพิษสงลงไปเยอะ อันรวมถึงเกมที่ Gtech Community ซึ่ง 3 กองหน้าของหงแดงนัดกันเกือกทื่อแม้ทั้งหมดจะมีโอกาสหลายหนแต่ความเฉียบขาดหายไปเยอะอย่างน่าเป็นกังวลไม่เพียงจะได้ลูกเตะมุมอื้อซ่าแต่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนโอกาสนี้ให้เป็นประตูไม่ได้เลยทั้งที่พวกเขาได้ลูกคอร์เนอร์มากถึง 15 ครั้ง แต่ไม่อาจสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้ ในทางกลับกันหากเป็นอาร์เซนอลที่ได้ลูกเตะมุมในเกมมากถึงขนาดนี้น่าคิดว่าทีมรองจ่าฝูงที่มีโค้ชเฉพาะทางจะพลาดการสอยตะข่ายหรือเปล่า เท่านั้นไม่พอลิเวอร์พูลเกือบสร้างสถิติที่ย่ำแย่ด้วยหากไม่ได้นูนเญซสวมบทฮีโร่เนื่องจากพวกเขามีโอกาสส่องยิงมากถึง 37 ครั้งเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านที่ได้ลุ้น 11 ครั้งซึ่งหากว่าเกมจบลงแบบไร้สกอร์สล็อตก็จำเป็นต้องเคี่ยวเข็นบรรดาสตาร์อย่างโมซาลาห์โคดี้กักโปและหลุยส์ ดิอาซให้กลับมามีความคมเหมือนก่อนให้ได้ในช่วงที่เหลือของซีซั่น 5 นูนเญซตัวแปรลุ้นแชมป์หากไม่ได้นูนเญซพาทีมเก็บ 3 แต้มในเกมนี้บอกได้เลยว่าลิเวอร์พูลส่อแววลำบากแน่กับการพยายามคว้าแชมป์ลีกเนื่องจากผลเสมอ 3 นัดติดแสดงให้เห็นว่าพวกเขาอยู่ในช่วงขาลงอย่างชัดเจนที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เริ่มคลำเป้าคู่แข่งได้น้อยลงไปแม้ว่าพวกเขาจะยังสร้างโอกาสได้เยอะแต่หากบอลไม่ถูกส่งเข้าปะทะตาข่ายมันก็ไร้ประโยชน์แน่นอนว่าในบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลนูนเญซขี้เหร่ที่สุดจากจำนวนประตูที่เขาทำได้และการทิ้งขว้างโอกาสทองถี่ยิบแต่หากเขากลับมามีฟอร์มที่อันตรายเหมือนสมัยค้าแข่งกับเบนฟิก้าเมื่อไหร่หงแดงก็จะมีอาวุธร้ายเพิ่มขึ้นซึ่งจะทำให้พวกเขาได้เปรียบคู่แข่งเมื่อวัดกันที่ขุมกำลังเชิงลึกแม้สตาร์ทีมชาติอุรุกวัยจะยังต้องสวมบทตัวสำรองต่อไปก็ตามหลังเหมายิงเบิ้ลในเกมนี้นูนเญซเพิ่มสง่าราศีให้ตัวเองได้มากขึ้นเนื่องจากนับตั้งแต่ย้ายมาหากินในพรีเมียร์ลีกกองหน้าละตินยิงประตูได้ในฐานะตัวสำรอง 7 เม็ดเป็นรองแค่จอห์นดูรานคนเดียวแต่หากนับรวมแอสซิสต์ด้วยนูนเญซยืนหนึ่งจากจำนวน 11 ประตู และอย่างที่บอกลิเวอร์พูลมีโอกาสสับไกในเกมนี้มากถึง 37 ครั้งแต่ก่อนหน้านี้ 35 ครั้งพวกเขาเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูไม่ได้กระทั่งนูนเญซเองซึ่งหลังลุกจากมานั่งข้างสนามคลำเป้าพลาดไปหนหนึ่งจัดการส่งบอลกระทบตะข่ายได้จากโอกาส2หนสุดท้ายของทีมสำหรับโอกาสยิงประตูของลิเวอร์พูล 37 ครั้งนัดชนะเบรนท์ฟอร์ดนับเป็นสถิติที่มากที่สุดของพวกเขาเช่นกันในเกมพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับนัดบู๊กับเอเวอร์ตันในเดือนเมษายน 2016 เมื่อนับจากซีซั่น 2003 ถึง 2004 เป็นต้นมาจึงต้องถือว่าหากไม่ได้นูนเญซช่วยเอาไว้ในนาทีบาปอนาคตข้างหน้าของหงแดงจากนี้ไปจะเป็นยังไงย่อมยากแก่การคาดเดา เบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูลนูนเญซโคตรทีเด็ดโกนาเต้แกร่งตัดเกรดแข้งหงเกมบุกสอยพึ่งน้อยหงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกกลับมาคว้าชัยชนะเกมลีกได้อีกครั้งและถือเป็นชัยชนะในลีกครั้งแรกของปี 2025 อีกด้วยหลังบุกไปพิชิตเบรนท์ฟอร์ด 2-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยที่มาได้ทั้ง 2 ประตูในช่วงนาทีบาปจากการเหมาของดาวิดนูนเญซและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่ Gtech Community Stadium 11 ผู้เล่นตัวจริง อลิสซอน เบเกอร์ 7 คะแนน ทั้งเกมเซฟ 7 หนแม้ส่วนใหญ่จะไม่ใช่การเซฟที่ยากลำบาก แต่ก็ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความแน่นอนวางใจได้ เช่นอเล็กซานเดอร์โน 7.5 คะแนน ทำได้เยี่ยมกับจังหวะแอสซิสต์ให้นูนเยสยิงประตู 1-0 ส่วนเกมรับก็ใช้ได้ไร้ข้อผิดพลาด อิบราฮิมาโกนาเต้ 8 คะแนน แข็งแกร่งเร็วอ่านเกมและหาจังหวะเข้าบอลได้ดีผลงานน่าประทับใจ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีม 7 คะแนน ยังคงทำได้ดีตามมาตรฐานจัดการไบอัน เอมเบโมได้ดี คอสตาซีมิคาส 6 คะแนน ได้ใบเหลืองตั้งแต่หัววันแม้ไม่มีจังหวะผิดพลาด แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงไรอัน กราเฟนแบก 7 คะแนน ช่วยเกมแดนกลางได้ดีเล่นกับบอลฉลาด และมีจังหวะเกือบทำประตูได้ช่วงครึ่งแรก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 7 คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมสูงโดยรวมถือว่าใช้ได้ มีจังหวะมงเกือบเป็นประตูช่วงกลางครึ่งหลัง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 6 คะแนน เป็นอีกเกมที่ค่อนข้างเงียบสำหรับเจ้าตัว พอมีจังหวะลุ้นจบสกอร์ก็ยิงได้ไม่คมพอ โดมินิก โซโบสไล 7.5 คะแนน ถือเป็นอีกคนที่เล่นได้ค่อนข้างดีขึ้นเกมรุกได้อย่างดุดัน และน่าจะทำประตูได้หลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะยิงชนคานท้ายครึ่งแรก โกดี้กัคโป 7 คะแนน ขึ้นเกมรุกฝั่งซ้ายได้ค่อนข้างอันตราย มีพลังในการเล่นสูง หลุยส์ ดิอาซ 5.5 คะแนน ได้แค่ขยันแต่ขาดคุณภาพ โดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายที่ขาดขาดเกินเกิน ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น แอนดรู โรเบิร์ตสันแทนซิมิคาส นาทีที่ 65 6 คะแนน ไม่ค่อยมีบทบาทอะไร ดาวิน นูนเญซแทนดิอาซ นาทีที่ 65 8.5 คะแนน ฮีโร่ของทีมอย่างแท้จริงยิงประตู 1-0 นาทีที่ 90+1 แถมจบสกอร์ด้วยความมั่นใจและเด็ดขาดกับลูก 2-0 นาทีที่ 90+3 เป็นเกมที่เจ้าตัวตอบโต้เสียงวิจารณ์ได้เป็นอย่างดี หลังจากที่ยิงในลีกไม่ได้เกือบ 2 เดือน เคอร์ติส โจนแทนแม็กอลิสเตอร์นาทีที่ 80 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ฮาวิเอลเลียตแทนโซโบสไลน์นาทีที่ 86.5 คะแนน ทำได้เยี่ยมกับการรอจังหวะก่อนแอสซิสต์ให้นูนเยสกดประตูปิดท้าย เฟเดริโก เคียซ่าแทนกัคโปนาทีที่ 87 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ BBC Sport รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์ สล็อตหลังเกมกับการพาทีมลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ในช่วงท้ายเกม ในฤดูกาลนี้คุณคงหวังถึงช่วงเวลาแบบนี้ และเรามีช่วงเวลาแบบนี้อยู่หลายเกม และเราน่าจะยิงประตูชัยได้ในช่วงท้ายเกมกับแมนเชสเตอร์ ฟอเรสต์และฟูแล่มได้ แต่วันนี้มันได้ผล เรายิงประตูได้ในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้ายของเกมนี้ เราเกือบไม่ได้รับสิ่งที่เราสมควรได้รับ เรามีโอกาสมากมายเหมือนวันอังคารที่เจอกับฟอเรสต์ เราเกือบจะไม่ได้ชัยชนะเลย รวมกับประตูชัยในช่วงท้ายเกม นี่คือสิ่งที่เราทุกคนมีความสุขที่สุด เพราะมันเป็นเกมที่สำคัญ เกี่ยวกับดาร์วิน นูนเญซ คุณน่าจะเห็นแล้วว่าเขาสร้างผลกระทบได้มากเสมอเมื่อลงสนาม เขามีพลังและพละกำลังที่แข็งแกร่ง เกมส่วนใหญ่ของเราเป็นช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่คุมเกมได้ในระยะ 18 หลา และนั่นคือช่วงที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุด ชั่วโมงแรกมักจะเปิดกว้าง แต่ช่วง 30 นาทีสุดท้าย จะเป็นช่วงที่ครองเกมได้ดีกว่า จากนั้นการมีใครสักคนอย่างดาวินทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำมันได้คือการยิงประตูได้สำเร็จ ผมไม่ได้มองแค่ผลงานเท่านั้น เราสร้างสรรค์อะไรได้มากมาย แต่ตอนนี้เราชนะแล้วดังนั้น ผมไม่ต้องพูดถึงฟอร์มการเล่นของเรา ผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของเรามาก เบรนท์ฟอร์ดสู้ได้ดีและเต็มที่ พวกเขามีผู้เล่นที่ดีและมีแผนการเล่นที่ดี เป็นเกมที่น่าดูมากสำหรับแฟนบอลของทั้งสองทีมนี้ ก่อนเกมนี้อาร์เนอร์เพิ่งจะพูดหยกๆว่าเราควรต้องใช้งานนูนเญซให้เป็น และที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ใช้งานเขาในเวอร์ชั่นที่ดีสุดเลยด้วยซ้ำ หวังว่า 2 ประตูในวันนี้จะทำให้นูนเญซมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นและ